สวัสดีค่ะ มาดูจั๊กจั่นลอกคราบกันค่ะ อันนี้ตอนแรกที่ลอกนี้จะไต่ขึ้นมาแล้วก็ห้อยหัวแล้วก็ลอก แต่ตัวนี้เรามาเจอเมื่อกี้ห้อยหัวแล้ว ถ่ายไม่ทันค่ะ อันนี้เสร็จแล้วพร้อมที่จะบินแล้วค่ะ นี่ค่ะ เริ่มขยับนะคะ เขาจะเกาะอยู่ประมาณครึ่งโมงแล้วก็จะบินแล้วค่ะ ตอนที่ลอกมาใหม่ๆเนี่ย สีก็จะสวยๆนะคะ ปีกก็จะออกฟ้าๆม่วงๆสวยงามเขียวๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้ หลายสีอะค่ะ ดูแล้ว เขียว น้ำตาล ออกเหมือนจะม่วงเหมือนจะฟ้าค่ะ นี่ค่ะ เป็นบางตัวค่ะ บางตัวก็สีสวย นี่ค่ะ จะเห็นได้ว่าตรงช่วงหัวนี้จะเกาะแน่นมากเลย นี่ค่ะ อันนี้ลอกหมดละ ขยับปีกแล้วนะคะ นี่ขยับปีกแล้ว นี่ค่ะ แล้วตัวที่เห็นด้านล่างตรงนี้ ตรงนี้ก็คือตัวที่ลอกไปเสร็จแล้ว แล้วก็บินไปแล้ว น่าจะลอกไปวันก่อนแล้วค่ะ สีสวยนะคะ สีสวย เวลาลอกนี่สีสวยมากค่ะ ว่าจะหาตัวที่เพิ่งจะห้อยหัวลงมาก็ไม่ทัน พอลอกมาตอนจะห้อยหัวลงมาก่อน นี่ค่ะ จะมาดูชัดๆด้านนี้ค่ะ นี่ในส่วนของท้องนะคะ ท้องหน้าท้องของจั๊กจั่นค่ะ เริ่มขยับปีกแล้วค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชม สวัสดีนะคะ เข้ามารับชมจั๊กจั่นลอกคราบกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ ขอต้อนรับทั้ง ยี่สิบ ท่านเลยค่ะ มาดูจั๊กจั่นลอกคราบกันค่ะ นี่ค่ะกำลังจะบินแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นต้นเงาะนะคะ เป็นต้นเงาะแล้วก็ อ่าลอก อ่าไม่ใช่มีตรงนี้อย่างเดียวนะคะ เราจะมาดูตรงว่ามันมี ลอกเยอะนะคะ บริเวณนี้แต่ว่า วันนี้มาเจอน้อยมากค่ะ จะให้ดูเท้าด้านนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ขยับปีกเลยนะคะ ขยับปีกเริ่มจะ อ่า นี่ถ้าไปจับ ด้านนี้นะคะ ปีกเขาก็จะออกเป็นสีม่วงๆนิดนึงที่ปลายปีกค่ะ นี่ค่ะ เกาะอยู่นะคะ นี่เริ่มไต่เลยนะ เริ่มไต่ ไต่ขึ้นมาบนคราบค่ะ นี่นะคะ เรามาดูในส่วนของหน้าท้องตรงนี้นิดนึงนะคะ ค่ะ มาช้าไปนิดนึงนะคะ มันลอกไปแล้วค่ะ ค่ะ จะเห็นว่าปีกเล็กๆที่อยู่ด้านล่างนะคะ จะมีปีกเล็กๆ อันนี้พอมันสะท้อนแสงมองไม่ค่อยเห็นค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีผู้ติดตามที่เข้ามารับชมทั้ง ยี่สิบสอง ท่านค่ะ มาร่วมชมจั๊กจั่นลอกคราบกันค่ะ นะคะ นี่ปีกด้านในเริ่มขยับมาแล้วนะคะ จะเห็นปีกซ้อนออกมานะคะ นี่ค่ะ ร่างกายเขาเริ่มแข็งแรงขึ้นค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ เกาะอยู่แน่นนะคะ เกาะด้านหัวเลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณ อ่า ท่านผู้ชมท่านที่หนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ สุชาติชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับมารับชมจันลอกคราบกันค่ะ นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ สุชาติชาแนลสองเลิฟหนึ่งสวัสดีทุกช่อง สวัสดีค่ะ มารับชมด้วยกันนะคะ นี่ค่ะ จั๊กจั่นนะ จั๊กจั่นลอกคราบปัจจุบันหาดูยากแล้วนะคะ คือตอนเวลาลอกคราบเราไม่ค่อยเห็นนะคะ ส่วนมากพอเราเห็นจะเห็นแต่คราบค่ะ แต่นี้มาเห็นกำลังลอกอยู่ค่ะ นี่ค่ะ เริ่มขยับตัวเริ่มเกาะแล้วค่ะ เริ่มไต่แล้วค่ะ นี่ร่างกายเริ่มแข็งแรงแล้วนะคะ มาดูธรรมชาติกันค่ะ ค่ะ เริ่มไต่นะคะ ไต่ไปเกาะสักระยะหนึ่งแล้วก็จะเริ่มบินค่ะ ก็ขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่ร่วมติดตาม ดูจั๊กจั่นลอกคราบของเรานะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ ขอการไลฟ์เพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ